สิ่งที่อยากจะนำมากล่าวเตือนกันในวันนี้ นั่นหมายถึงว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญรองลงมาจากการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การปฏิบัติตน และการมีมารยาทที่ดี ต่อผู้ที่เป็นพ่อแม่ของเรา และเราจะต้องระมัดระวัง จากการที่เรานั้นจะเป็นบุคคลหนึ่งที่เป็นผู้ที่เนรคุณต่อ พ่อแม่ของเรา พี่น้องครับ พ่อแม่นั้น เป็นบุคคลที่มีความสำคัญ เป็นบุคคลที่ให้กำเนิดเรามา เป็นบุคคลที่เลี้ยงดูเรามา จนกระทั่งอะไรครับเราเติบโตขึ้นมา เรามีครอบครัวเรามีอาชีพ และแน่นอนอิสลามก็ได้กำชับ และให้ความสำคัญกับ มุสลิมทุกคนที่จะต้องปฏิบัติตนที่ดี ดูแลพ่อแม่ ในยามที่พ่อแม่นั้นเข้าสู่วัยชรา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวะอบุดุลลอฮ์ วะลาตุชริกูบิฮิชัยอา วะบินวาลิดัยนิอิห์ซานะ หลายนั้นจงอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์และอย่าได้ มีภาคีต่ออัลลอฮ์ และสิ่งที่สำคัญรองลงมาจากการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์แล้วนั้น วะบินวาลิดัยนิอิห์ซานะคือการปฏิบัติคุณงามความดีทำดีต่อบิดามารดา พี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่มีความสำคัญอย่างมาก เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงการทำความดีต่อพ่อแม่นั้นรองลงมาจากการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺ อัลลอฮฺยังกล่าวไว้ในโองการหนึ่งในสุเราะห์อิสราบอกว่าวะกฎอร็อบบุกะอัลลาตะบุดู อิลลาอียาฮุวะบินวาลิดัยนิอิห์ซานะ และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้กำหนด ว่าพวกเจ้านั้นอย่าได้อิบาดะห์ต่อสิ่งอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ และสิ่งที่ตามมานั้นก็คือการทำความดีต่อบิดามารดา อิมมายะบลุกันนะอินดะกัลกิบะรอะฮะดุฮุมาเอากิลาฮุมาฟะลาตะกุลละฮุมาอุฟ วะลาตันฮารฮุมาวะกุลละฮุมากอลันกะรีมา อัลลอฮ์ได้สั่งเสียแก่บรรดาผู้ศรัทธาบอกว่า เมื่อเราทำความดีต่อพ่อแม่อะไรคือการทำความดีต่อบิดามารดา เมื่อเวลาเขาเข้าสู่วัยชรา คนหนึ่งคนใดหรือท่านทั้งสองนั้น เราทั้งหลายนั้นฟะลาตะกุลละฮุมาอุฟ อย่าใช้คำพูดคำว่าอุฟอุฟในในหน้าที่นี้หมายถึงว่าการอุทานการแสดงออกกิริยาท่าทางที่เราไม่พอใจกับ คำสั่งของคนเป็นบิดามารดา ไม่ว่าสิ่งใดก็ตามที่พ่อแม่เราปรารถนา ใช้อะไรเตือนอะไรแล้วเราแสดงกิริยาท่าทางออกมา ไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำ อัลลอฮ์ได้สั่งห้ามพฤติกรรมเหล่านี้ วะลาตันฮะรุมาอย่าได้ขับไล่ข่มขู่ท่านทั้งสองวะกุลละฮุมาเกาลันกะรีมา และจงใช้คำพูดที่อ่อนโยน กับคนที่เป็นพ่อเป็นแม่พี่น้องผู้ศรัทธาครับ ท่านอิหม่ามตับรี ได้หยิบยกคำพูดของท่านมุญาฮิดบอกว่า เมื่อพ่อแม่เข้าสู่วัยชรา สภาพของท่านทั้งสองนั้นอาจจะพูดกลับไปกลับมาอาจจะหลงลืมอะไรก็แล้วแต่ แต่เมื่อใดก็ตามที่เราเจอสภาพของคนเป็นพ่อเป็นแม่อยู่ในสภาพเหล่านี้ เราอย่าใช้คำพูดหรือการกระทำ แสดงออกถึงการไม่พอใจจากคนเป็นพ่อเป็นแม่ ใช้คำพูดที่ดี ที่มีเกียรติเหมือนดังที่ พ่อแม่เคยเลี้ยงดูเรามา พี่น้องผู้ศรัทธาครับ แม้กระทั่งว่าเวลาเราเห็นปัสสาวะอุจจาระของพ่อแม่นั้น เราอย่าได้แสดงกิริยาท่าทางที่รังเกียจ ถ้าหากว่าเราลองย้อนกลับไปดูว่าความดีของพ่อแม่นั้นมีมากมายเสียเหลือเกิน เขาเลี้ยงดูเรามา กี่ปีกว่าเราสามารถที่จะเลี้ยงดูตัวเองได้ แต่วันนี้ ในฐานะที่คนเป็นลูก กลับเห็นพ่อแม่ที่อยู่ในสภาพที่แก่ชรากับละทิ้งและละเลยและเป็นผู้ที่เนรคุณต่อความดีต่างๆมากมาย พี่น้องผู้ศรัทธาครับ เราลองย้อนดูในสภาพสังคมเราปัจจุบัน มากมายเหลือเกินที่พวกเขาเหล่านั้นเป็นผู้ที่เนรคุณต่อพ่อแม่ลืมความดีของพ่อแม่ บางคนไม่รู้จักพ่อแม่ นอกจากวันอีด บางคนไม่เคยสลามพ่อแม่ นอกจากวันอีด เจอพ่อแม่แค่สองครั้ง อีดินฟิตรีกับอีดินอัฏฮา ให้คำสลามอย่างเดียว นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันพี่น้องครับ ท่านอุมัรบินค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุบอกว่า ใครก็แล้วแต่ที่ทำให้น้ำตาของพ่อแม่นั้นไหลออกมา เท่ากับว่าเขานั้นคือผู้ที่เนรคุณต่อพ่อแม่ วันนี้เราต้องทบทวนตัวเองว่าเราคือผู้หนึ่งหรือไม่ ที่ละเลย หรือว่าเป็นผู้หนึ่งหรือไม่ที่ว่าอยู่ใน การปฏิบัติดูแลพ่อแม่เป็นอย่างดีพี่น้องครับ สิ่งที่ผมอยากจะหยิบยกและก็เปรียบเทียบให้พี่น้องได้เห็นว่า มากมายเสียเหลือเกินที่เราเหล่านั้นละทิ้ง การเป็นลูกที่ดี ในทุกวันนี้เราถามลูกว่าเราจะกินอะไร เรามีครอบครัวเราก็จะเป็นห่วงครอบครัวของเรา ลูกอยากกินอะไรลูกอยากไปไหนภรรยาเราอยากจะไปเที่ยวไหนเราก็ทำทุกอย่างเพื่ออะไรเพื่อให้ ลูกของเรานั้นพอใจ ให้ภรรยาของเรานั้นมีความสุข หาซื้อมาทุกอย่างที่ภรรยาอยากจะกิน แต่กับคนเป็นพ่อเป็นแม่เราไม่เคยถามสักคำ แม่จะกินอะไร พ่ออยากจะไปไหนแม่อยากจะได้อะไร บางครั้งพี่น้องครับ บางครั้งเป็นการพูดออกมาว่า คนอายุมากแล้วกินอะไรก็ได้ไม่ต้องไปถามมาก บอกแม่ว่าผมซื้ออาหารมาให้แล้วนะซื้อข้าวมาให้แล้วนะตั้งอยู่บนโต๊ะ แต่กับลูกของเราล่ะครับพี่น้องแกะให้ เทข้าวให้ป้อนข้าวให้ เตรียมให้ทุกอย่าง แต่กับแม่ของเรา ไม่ได้กลับสนใจดูแลพ่อแม่ นี่คือหนึ่งในลักษณะที่เราเหล่านั้นไม่ให้ความสำคัญกับการ ปฏิบัติที่ดีต่อคนเป็นพ่อเป็นแม่ ลูกเราป่วย ภรรยาเราไม่สบายดึกดึกดื่นดื่น เราพาไปหาหมอ ไปซื้อยา แต่เวลาแม่โทรบอกว่าลูกแม่ไม่สบาย แม่ปวดท้อง เราก็บอกกับแม่บอกว่าเดี๋ยวรอให้มันเช้าก่อน เดี๋ยวค่อยไปพรุ่งนี้ก็ได้ นี่คือความแตกต่าง ที่เราเหล่านั้นมักจะพึ่งเฉยต่อสิ่งเหล่านี้ ฉะนั้นพี่น้องครับ เรามีแม่แค่ครั้งเดียวเรามีพ่อแค่ครั้งเดียว ถ้าเขาจากเราไปแล้ว มันก็คือส่วนหนึ่งที่ประตูสวรรค์นั้นจะถูกปิด มีสลัฟท่านหนึ่งยืนร้องไห้อยู่หลุมฝังศพของคนเป็นพ่อเป็นแม่ และมีคนมาถามบอกว่าท่านร้องไห้ทำไม เขาก็บอกว่าที่ฉันร้องไห้ก็เพราะว่าประตูนั้นประตูสวรรค์ถูกปิดไปแล้ว พี่น้องผู้ศรัทธาครับ ใครที่ยังมีพ่อใครที่ยังมีแม่อยู่ ขอให้ใช้เวลาตรงนี้ อยู่กับแม่อยู่กับอยู่กับพ่อเพราะว่านี่คือสวรรค์นี่คือประตูที่จะนำเราสู่ประตูสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นพี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงลักษณะของท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามไว้ในซูเราะห์มัรยัมบอกว่า วะบัรรัมบิวาลิดะตีวะลัมยะญะอันนีจับบารันชะกียะ และอัลลอฮ์เนี่ยได้ทำให้ฉันนั้นและอัลลอฮ์เนี่ยได้ทำให้ฉันนั้น เป็นผู้ที่ทำดีต่อต่อมารดาของฉันหมายถึงว่าต่อท่านหญิงมัรยัม และไม่ได้ทำให้ฉันนั้นเป็นผู้ที่หยิ่งยโสเป็นผู้ที่เลวทรามต่ำช้า ท่านนบียะฮยาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะบัรรัมบิวาลิดัยฮิวะลัมยะกุนญับบารัลอาซียะ และฉันก็เป็นผู้ที่กระทำดีต่อบิดามารดา และ ท่านนบียะฮยานั้นก็ไม่ได้อยู่ในบรรดาผู้ที่หยิ่งยะโส นะครับและบรรดาคนที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นหมายถึงว่าไม่ใช่เป็นผู้ที่เนรคุณต่ออัลลอฮฺ เนรคุณต่อบิดามารดาด้วย ฉะนั้นพี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่เราทุกคนนั้นจะต้องตระหนักและให้ความสำคัญอย่างมาก